พระแก้วมรกตที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชนชาติไทยเรา ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยิ่งเจ้าเมืองเชียงรายจึงอัญเชิญพระแก้วขึ้น
คือโบราณสถานวัดวาอารามที่มีอายุในลือโลก ทางหินลือชาก็หมายถึงลงทางป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและจังหวัดลำปาง ฝึกสอนควานช้างและฝึกช้างในและพี่น้องประชาชนจังหวัดลำปาง ต้องขอขอบคุณท่านวิทยาแผ่นดิน และกรุณาเดินทางมาเยี่ยมจังหวัดลำปาง ในวันนี้ และขอต้อนรับท่านพร้อมแก่ประเทศไทย
ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรห้าห้า สอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้กรุณากล่าวเปิดงาน ช้างไทยตำนาน
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับท่านชัยพัฒน์
ผม รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง การใช้งานช้าง ในการทำไม้มาเป็นอย่างรังจำนวน มาก ที่ถูกนำมาเลี้ยง ดูอย่างผิดวิธีช้างพิการ ตลอดจนช้างที่มีปัญหา
นะครับมาให้ท่านประธานได้ ลั่นกลองนะครับ
Conservation Center appreciate the Director of Forestry in ขอเชิญทุกท่านได้สัมผัสกับความน่ารักและความฉลาดของช้างไทยกับการแสดงโชว์ของช้างค่ะ
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับตำนาน ช้างไทยตำนานยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินนะครับ
ขอปรบมือต้อนรับ
ก่อนนะครับ
และเมื่อกี้รู้สึกจะเห็นท่าน ประธาน
ครับ และที่ จะลืมไม่ได้นะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านผู้ช่วย
กับคอช้าง
ผ่านคอช้างเนี่ยทุกคนนั่งครับ พม่าค่อยๆหายไปครับด้านหน้า
สิ้นแล้วพระแม่ไทย แต่ภาพการทรงช้างด้วยความหาญกล้าของพระองค์ แต่หาต้องพระวรกายไม่ แลไปเห็นแต่ทุมาการตลบมืดเป็นหมอกมัวไปหมด มิเห็นประจักษ์ที่มหาอุปราชาทรงช้างทรงสูงใหญ่เด่นตระหง่าน
อนุสาวรีย์สี่คนนะ สี่คนเหมือนเดิมเดี๋ยวก็จบ